เฮ้ย จังหวะมันได้เว้ย
เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ย ใช้เวลา4 ชั่วโมง กว่าจะหลุดจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่จังหวัดที่ยาวสุดประเทศไทยปะเนี่ย
ซึ่งกาแฟตัวเนี้ยเป็นร้านกาแฟหนูไปแวะมาเมื่อวาน
ฮะ
เขาเป็นเครือเดียวกันแล้วกาแฟอร่อยมาก
หมายถึงว่าเป็น คนทำกาแฟที่เนี่ยเหรอ
ใช่เป็นร้าน้
โอ
ทางเข้าถ้าเห็นมันจะเป็นคาเฟ่ชื่อไร่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแล้วกาแฟถูกมากแล้วอร่อย
ไล่ไปชิวชิวชิว
ไปเลยค่ะพี่เอก พี่เอกไปเลย
ไล่ชิวชิว ที่นี่เขามีโรงคั่วกาแฟของเขาด้วยนะ นี่ หลายคนจะไม่รู้ว่ากาแฟเป็นพืชที่ไม่ได้ปลูกในทุกที่นะ ที่ไหนที่ปลูกกาแฟได้นี่ถือว่าเหมือนเป็นพระท่านให้พรมา ไม่ได้ปลูกกันง่ายๆนะ กาแฟอร่อยๆอ่ะ
เออใช่
แล้ว เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่เรากินตามคาเฟ่ต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นอาราบิก้าหรืออาราบิก้าผสมโรบัสต้าครับมันสามารถปลูกได้เฉพาะตรงนี้คือต้องหนาวพอ ดินต้องดีพอเหมือนอย่างจังหวัดเลยที่เรามาอยู่ตรงนี้
ใช่
เฮ้ยถือว่า ไม่ธรรมดานะ ดูดิอากาศตอนนี้กี่องศา โอ้ย
<laughs>
โห
เท่าไหร่
13 14โอ้ยรู้สึกวัยรุ่นเลย13 14
<laughs>
วัยรุ่นแตกปลายไม่ไหวผิวแตก
โอ้ยน้ำ
มันมีรสชาติแรกที่ฉูดฉาดมากเลยอะกาแฟแบบว่า บอกไม่ถูกอะมันรู้สึกได้ว่า ที่ไหนที่กาแฟออกมาแบบนี้แสดงว่าดินมันต้องดีมากๆอะ นี่ส่วนตัวเราชอบกินกาแฟเป็นข้ออ้างอะเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่าที่ไหนดินดีที่ไหนรสชาติดินเป็นยังไงเพราะว่ามันจะออกมาอยู่ในกาแฟแหละกาแฟมันเป็นพืชที่เก็บกลิ่นกับสิ่งข้างๆออกมาได้หมดเลย แล้วที่นี่ก็รู้สึกได้เลยว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์มากกลิ่นมีความแบบ ช็อกโกแลตมีความผลไม้อบที่ชัดเจนมาก
เอากระติ๊บไปไหนอะ เพราะว่าปกติจะเรียกเด็กน้อยพวกนี้ไปด้วยไง <coughs> ติ๊บติ๊บนะไป ไปไป ไป ไป
มาเร็ว
ไป ไปเร็ว
ห่วงตัวปะ ห่วงตัวปะ
ให้เขาอาบแดด
ห่วงตัวปะ
ไม่ห่วงอาบแดด
เออเออเนี่ยห่วงอยู่นะเนี่ยห่วงอยู่นะเนี่ย
ไปไป หนาว
<laughs> ไม่รอด
เคยไปแบบออกบูที่กรุงเทพแล้วกลับมาแล้วป่วยแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่อ่ะพอไปแล้วไปได้เจอโอกาสแต่กลับมาแบบเฮ้ยสภาพไม่ได้เลย
เพราะหลายๆคนจะชอบพูดคนกรุงเทพอ่ะจะชอบพูดว่าทำไมคน จาก ต่างจังหวัดไม่ไปค้าขายไปออกบูธเยอะๆอ่ะ
เออเออเออ
ขี้เกียจเหรอ
ไม่ขี้เกียจเลยแต่เป็นอย่างเงี้ยสภาพแบบ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราถ้าอยู่กับที่อ่ะอยู่กับบ้านที่เนี่ยเราจะทำยังไงให้คนข้างนอกอ่ะเข้ามาหาเราได้
อืม
โดยที่เราไม่ต้องป่วยแล้วมีความสุขด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วสิ่งที่เราเปลี่ยนความคิดอะเปลี่ยนจุดยืนอะคืออะไรอะก็ก่อนหน้านี้ก็คือ Banana Land ชื่อมันก็แอบบอกว่ามันเป็นดินแดนกล้วยๆ
ไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนนะแต่ชัดขึ้นมากกว่าก่อนหน้านี้คือจุดยืนด้วย
แต่ อ่าฮะ
Banana Land มันเริ่มต้นอ่ะไม่ได้เรียนธุรกิจทำแค่อยากทำ <laughs> เออ
เอาจริงแต่ก่อนอะไรนะไม่มีที่พักเลยแล้วจะมาแล้วมาบอกว่าอะไรวะขายห้องละ1,000
ใช่ไม่มี
กว่าบาทบอกแพง
เราทำท่องเที่ยวชุมชนด้วยกันแต่ที่ Banana Land ไม่มีที่พักคือเป็นคนเหมือน operate ให้แบบ คือเหมือนคนนี้ไปพักบ้านนี้พักบ้านนี้บ้านนี้อะไรเงี้ย
นะมีบ้านพักเครือข่าย
พักเป็นเครือข่ายแล้วก็ราคา350 บาทเองนะพร้อมอาหารเช้าด้วย
หืม
จริง
350คืออะไรบุฟเฟ่ <laughs> บุฟเฟ่ที่กรุงเทพยังไม่ได้เลยนะ
ไม่กินข้าวคาบเดียวก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ที่ไปกรุงเทพอ่ะ
เออมื้อนึงอ่ะ
คือเราก็ถูกสอนมาแล้วแบบถึงตอนนี้ก็เหอะเปลี่ยนไปตั้ง8 ปีแล้วนะก็ยังแบบสูงสุดก็300 450แล้วก็แบบ600ถ้าแบบดีเลิศอะไรเงี้ย
อันนี้สงสัยเองคือทำไมทุกคนถึงคิดว่าต้องราคานี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะเพราะไปที่ไหนก็ราคานี้พร้อมอาหารเช้าด้วยนะ
เออ ใช่ใช่เออใช่ใช่คือแบบคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบว่า
เออ
อีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบ <coughs> ก็พยายามดูว่าเฮ้ยท่องเที่ยวชุมชนไม่จะไม่เป็น6 ดาวไม่ได้หรอวะอะไรเงี้ยคิดเองคิดเองคิดเองเขาไม่มีใครสอนด้วยแบบก็งงแบบ คือกว่าชาวบ้านจะเปิดใจแล้วรับคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็ยากทีนี้ด้วยชุมชนที่เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องช้างนู่นนี่นั่นแล้วเราก็แบบดึงเรื่องฝ้ายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มาค้นหาเอ้ยบ้านเรามีอะไรมีฝ้ายเพื่อเอามาแก้ไขปัญหานะ
อืม
เรามีผ้าห่มนี่แล้วทำไมเวลาเราทำโฮมสเตย์ต้องไปซื้อผ้าห่มที่อื่นเพราะอยากให้แบบคนที่แขกมาได้นอนดีไงตัวเองนอนฝ้ายแต่แขกมาต้องนอนผ้าห่มแบบยี่ห้อ
เอาง่ายผ้าห่มโรงแรมอ่ะ
ประมาณนั้นก็ไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยผืนละพันผืนละ2,000
เออ
3,000ก็ว่าไปก็เลยเอ้าทำไมเรามีของดีแล้วทำไมต้องไปซื้อที่อื่นเราก็เลยแบบ ดูข้อมูลเรื่อยๆว่าเฮ้ยโรงแรมที่เขามีราคาที่คุ้มค่าแล้วมีมาตรฐานที่ดีอ่ะคืออะไรเราไม่ดูรีวิวโฮมสเตย์เลยนะ ของทั่วไปเราดูโรงแรมเลย
อืม เอาเพราะอะไรอ่ะไม่ดูเพื่อนบ้านเลย
ไม่เขาโดด คือ
ไปนู่นเลยเขามีอะไร
เออ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขามีคือความโคตรของความใส่ใจเลยบางโรงแรมมาถอดรองเท้าเดินแปลว่าดินที่นั่นจะต้องแบบสะอาดปลอดภัยไม่มีน้ำ
อืม
connect กับธรรมชาติ ดูที่นี่ดิ
เออ เนี่ยระหว่างคุยกันก็คือ
<laughs> นก
มีวงนก
เออมีแดด
วงนกมาจัดให้เราตลอด
<laughs> เออ
แล้วแดดแล้วเราอยากจะให้เห็นจริงๆเลยอะเมื่อเช้าคือมันใสจนเราเห็นดวงจันทร์เสี้ยวพระจันทร์เสี้ยวชัด
เออ เออเออ เออเออ
มากๆ
ก็เลยมาค้นหาว่าเฮ้ยบ้านเรามีผ้าห่มฝ้ายชุมชนเราทอผ้าอยู่แล้วงั้นเรามาทำที่พัก6 ดาวกันเออท่องเที่ยวชุมชนมันต้องเป็น6 ดาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนฟังดูไม่ใช่หกดาวแบบที่เราไปเจอที่เครือโรงแรมต่างๆมันคือเอกลักษณ์ของ
ไม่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  ของที่นี่เราต้องดึงเอาเขาเรียกว่าเราจะต้องรู้รากเหง้าถึงรักษาได้
เรา อัตลักษณ์ของชุมชนที่นี่ไม่ใช่แค่เราคนเดียว
ใช่ ใช่ไม่ใช่แค่เราคนเดียว
เหมือนอย่างนี้ไหมเท่าที่ฟังดูคืออย่าไปยึดติดว่ารูปแบบของโรงแรมที่เป็น luxury ต้องเป็นแบบนี้
เออ เออ
แต่เราทำให้บรรยากาศที่ได้เหมือนหกดาวแต่เอาเอกลักษณ์
เออ อ่า ของเรา
ภูมิปัญญาไปใส่ให้ได้ประสบการณ์เดียวกันนอนเย็นใช่ไหมบาหลีจะแบบหนึ่ง
อ่า ใช่ อ่า
แต่ภูหออีกแบบหนึ่งคนอีสานทำแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเป็นมันปรับมาจากเถียงนาใช่แล้วก็พอใส่ตรงนั้นปุ๊บเวลาที่ไปมีในโรงแรมมีรองเท้า
อืม
slipper ใช่ไหมฉันก็มีรองเท้า slipper แต่ฉันเอาฝ้ายทำเออตอนแรกคุณยายบอกไม่ตัดไม่ตัดให้
บะ อ๋อ เหรอ
เสียดายผ้า
บอกไปใช้รองเท้า
เออ เออสองใช่ไหมเออไม่ตัดจะได้คือทุกคนรู้ว่าผ้าฝ้ายกว่าจะทอได้อะคือแกคิดดูเนี่ยต้นฝ้ายด้านหลังเนี่ยเห็นไหม1
อ๋อ
ปีกว่าจะได้มาแล้วทอเป็นแล้วมาตัดเป็นรองเท้าอะไรเงี้ยเขาไม่ยอมเออคุณยายก็ขอร้อง <laughs> ต้องบอกงี้เลย
เออ
เขาบอกเขาบอกจะไปซื้อแบบผ้าสำเร็จรูปมาทำให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยายไม่ได้ไม่ต้องผ้าฝ้ายแต่โอ้โหผ้าฝ้ายทุกคนรู้ว่ามันแบบมันทำยากแล้วแกไปตัดรองเท้าเนี่ยนะอะไรเงี้ยขอร้องค่ะอะไรเงี้ยคือได้ไปขอร้องคนตัดคือเขาเสียดาย
เออ
แล้วไม่ค่ะต้องตัดถ้าไม่ตัดเขาจะรู้ได้ไงว่าผ้าของเรามันใช้ได้กับทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยเป็นรองเท้า slipper ผ้าฝ้ายรายแรกเลยในจังหวัดเลยส่วนมากคนอื่นเขาก็จะใช้แบบผ้าเคมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็มาเป็นรองเท้า slipper แล้วก็ผ้าห่มฝ้ายที่แบบนุ่มมากเป็นของดั้งเดิมเลยแต่เอามาทำใหม่ก็คือสมัยก่อนคนดั้งเดิม ผ้าห่มซักไม่ได้แต่ที่เนี่ยก็คือไปเรียนรู้กับพี่ๆที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันซักได้ทำยังไงพี่ก็เย็บให้เหมือนแบบผ้าห่มในเมืองสิอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ซึ่งบ้านเรามันแต่ก่อนก็แค่แบบทำผ้าห่มแล้วก็มีปลอกเฉยๆเห็นไหมว่าเมื่อคืนที่นอนมันจะมีว่ามีรอยที่เย็บแบบขวางกันไว้เป็นล็อกล็อกล็อกหมดเลยก็คือเย็บแบบนั้นเราก็เอาแนวคิดใหม่มาใส่กับสิ่งที่ของเดิมอยู่แล้ว
จะบอกเลยนะนี่ขอพูดในฐานะคนนอนคือมันให้ความรู้สึกที่ดีกว่าผ้าห่มขาวๆอ่ะ
เออเออ
มากเลยมันอบอุ่นอ่ะ
เออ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 
เออผ้าฝ้ายบอกไม่ถูกว่าผ้าฝ้ายมันให้ความรู้สึกที่เบาแล้วอบมันกอดเราอ่ะใช่ไหม
เออเอออุ่นอุ่นอุ่นใช่
เมื่อคืนนี้นอน13องศา
เออ
อยู่ outdoor เลยจ้าสบายเลยจ้า
เออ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 เลิศเลิศ
มันได้
เพราะเราคือเหมือนเรามีโอกาสไปพักหลายๆที่แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราอยากใส่ใจมาให้มากๆให้คนที่มาได้สัมผัสถึงความเป็นวิถีของคนที่นี่ว่าเราแบบแม่งโคตรใส่ใจเลยอย่างนี้เลย
อืมมันเลยสงสัยอีกเรื่องหนึ่งว่า
เออ ว่า
ตอนที่อยู่ในโครงการด้วยกันน่ะปั๊มพูดแต่คำว่าภูหอภูหอ
เออ
ภูหอคืออะไร
นี่ไง
นี่เหรอ
ใช่ คืออันเนี้ย เราเคยขึ้นถึงข้างบนนะ
โอ้ปีนเองเนี่ยนะ
เออก็ขึ้น
เดินเท้า
เดินเท้า
ไม่ใช่ขับรถขึ้นนะ
บ้าก็เราขับรถไม่ได้
<laughs>
ก็เดินเท้าคือด้วยภูหอเนี่ยถ้าคนแถวเนี้ยบ้านทุกหลังต้องเห็นภูหอ แล้วตอนเด็กๆอ่ะหน้าต่างห้องของเขาอ่ะจะเห็นยอดภูหอแล้วมีความสัมพันธ์เหมือนรู้สึกมาที่นี่แล้วอบอุ่น
คนแบบบางความสามารถอย่างเงี้ยไปทำงานที่อื่นก็ได้ได้เงินเยอะกว่านี้ชัวร์
<laughs>
แต่ทำไมต้องมาอยู่ที่เนี่ย
เรารู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราเราเคยแอบไปทำงานกรุงเทพเหมือนกัน1 เดือน
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าทำงานอะไรใช่ไหม
แอบ
แอบไปทำงานหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเรารู้สึกแบบคือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วถึงที่พักก็4 ทุ่มทำงานถึง2 ทุ่มแต่เข้างานนี่คือเข้าคนแรกเลยนะเพราะว่าที่เรียนกับที่พักกับที่ทำงานไกลกัน แล้วเราต้องวิ่งเร่งรีบตลอดเราไม่มีญาติไม่มีมิตรมันเร่งรีบมันต้องเอาตัวเองให้รอดแล้วเรารู้สึกว่าตอนเช้าก็มันจะมี แผงด้านข้างทางที่เขาขายอ่ะก็ช้อปปิ้งข้าวเหนียว ไก่ย่างตับไก่ย่างนะถือไปแล้วก็
เออ
วิ่ง ตอนเย็นก็อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ถือข้าวเหนียวกับอาหารเนี่ยเข้าคิวเพื่อจะขึ้นรถกลับแล้วก็กินไปด้วยนั่นคืออาหารเย็นเราก็แบบเฮ้ยเราเลือกแบบนี้เหรออะไรเงี้ยเราว่าไม่ใช่ ถ้าเราขยันอยู่บ้านตื่นตี 4แล้วทำงานเสร็จ4 ทุ่มเลย เชิญฉันรวยได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มาอยู่ภูหอทำแบบเดียวกันเนี่ยรวยแน่
เออ
อ๋อ
ก็
ฮะ
คือด้วยสภาพอากาศหลายๆอย่างด้วยแหละแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เฮ้ยคนเรามันเลือกได้นะไม่ใช่เลือกไม่ได้แต่เราต้องเชื่อด้วยเพราะตอนที่มาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแห้งแล้งมาก
ไอ้ที่เห็นเนี่ยทำมาหลายปีแล้วอะถูกปะกว่าจะได้อะ
อันนี้ไปอันนี้เริ่ม62แต่ที่เห็นนะมันคือมาที่เนี่ย ทำไมต้องตั้งว่าให้เอกนอนเต็นท์เพราะฉันน่ะเริ่มต้นที่เนี่ยจากการนอนเต็นท์
คือประมาณนี้แหละ
ไม่แต่ลำบากกว่านี้เหอะมันไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อ๋อเลยกล่าวว่าใช้นอน
จะให้แกดูว่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของฉันคืออะไรแต่เต็นท์น่ะต้องหันหน้าหาภูหอเพราะว่าตอนที่นอนก็คือนอนตรงคันนา
อ๋อ
ตรงบ้านหลังนั้นคือคันนาคืออยากให้แกได้สัมผัสว่าเฮ้ยวิถีของคนเริ่มต้นอ่ะที่ไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีความเขียวแบบนี้เลยนะไม่มาแบบมาเดือนกุมภานี่คือแห้งมันแห้งแบบทุกอย่างเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลอ่ะ
อืม อืม
แห้งแบบสงสารดินอ่ะดินร้องไห้อ่ะไม่มีคนดูแลเขาก็เหมือนทำนาเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปทำไร่แล้วก็ปล่อยนาให้แห้ง ไม่มีคน
อืม
ทุกคนก็มีกระต๊อบคนละอันแล้วก็หายเดี๋ยวขึ้นปราสาทฟ้าเราก็จะเห็น ก็มี เหมือนที่ดินร้องไห้อะแต่พอมาอยู่แค่เชื่อ <laughs> ไม่ได้คิดแบบนี้ <laughs>
ได้ ได้เหรอเพราะคนดูอยู่เนี่ยเชื่อว่าหลายคนอะว่าอยากกลับบ้านอะแต่มันไม่กล้ากลับเพราะว่ากรุงเทพทำงานแต่ละเดือนก็ได้เงินเดือนหนึ่งหลักหมื่นหลักแสนแต่กลับมาเนี่ย
ต้องเลือกที่ใจอะว่า เราอยากอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตหรือเปล่าพอตัดสินใจพอเชื่อปุ๊บ believe เหมือนตัวแรกคำ Banana Land ความบ้านๆความ believe เนี่ยแล้วเรามีสองมือแล้วก็หนึ่งใจที่เข้มแข็งเราเชื่อว่าทำได้
จุดที่ต่างมันคืออะไรที่ตอนนี้ปั๊มเป็นอยู่อย่างจากที่ปั๊มผ่านโครงการนั้นมา
ว่าพอแล้วดีมันทำให้เราได้เห็นนะว่าการที่ให้คนอื่นเกิดด้วยมันเป็นยังไงคำว่าให้คนอื่นเกิดด้วยคือเฮ้ยกว่าจะเป็นเกษตรกรแล้วดูแล วัตถุดิบมาได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะ เราต้องโคตรใส่ใจเลยเกษตรกรกว่าจะมาแปรรูปมันคนละ feel เลยนะคนละ feel เลยเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถแบบคนหนึ่งไม่สามารถ cover ได้หมดทั้งหมดแน่นอนมันต้องมีแบบ outsource หรือคนที่ช่วยอื่นๆด้วยแต่การที่รวยไปคนเดียวอ่ะมันไปได้ไกลก็จริงแต่มันไปคนเดียวไงแล้วคนอื่นๆน่ะแต่เรารู้สึกว่าความสุขที่ได้เห็นคนอื่นเติบโตไปด้วยกับเรากับสิ่งที่พี่หนุ่ยดร.ศิริกุลน่ะได้สอนพี่หนุ่ยเนาะจะบอกว่า เฮ้ยถ้าคุณโตอ่ะคุณก็ต้องเอาคนอื่นโตด้วยมันรู้สึก ไม่โดดเดี่ยว แล้วมันไม่มีพลังอ่ะเราเห็นเกษตรกรที่ทำเหมือนเราตอนสมัยก่อนแล้วอยากทำอย.เขาก็บ่นอยากอย.แต่เรารู้เลยแบบมัน คือ6-7 ปีกว่าจะได้โรงงานผลิต เราใช้เวลานั่นนะคือเราทำ Banana Family มาก่อนจะเป็น Banana Land Banana Family มาทำปี57แต่ตอนนี้มีประมาณ6ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้ Banana Family ทำให้ทั้งของมหาวิทยาลัยด้วยที่เป็นงานวิจัยร่วมกันสมมติว่าอย่างล่าสุดแก้วมังกรเปลือกแก้วมังกรสามารถเขาเปลือกทิ้งใช่ไหมอาจารย์ก็ไปวิจัยมาแล้วก็เอาเปลือกแก้วมังกรมาให้เราทำขนมแล้วเกษตรกรที่ทำแก้วมังกรก็ไม่ต้องทิ้งเปลือกที่เขาเป็นแบบว่าแก้วมังกรอบแห้งอ่ะ
อืม
หน่วยงานภาครัฐก็ได้สนับสนุนเกษตรกรแล้วก็สนับสนุนเราด้วย
อืม
ก็คือแบบวินวินแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
เราตีความอย่างนี้ได้ไหมว่า
ว่า
คือทำด้วยเงินก็ได้แหละแต่ว่าความสุขและการตื่นเช้าเราอะ มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ได้ช่วยเหลือคนอื่นมันทำให้เรารู้สึกเราได้ช่วยสิ่งแวดล้อมเราได้ช่วยชาวบ้านที่อยู่รอบตัว
เขาเรียกว่า มันคือชีวิต ที่เราเลือก แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะ success ได้เงินแต่เรารู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้น
ความสุขที่เราต้องการไม่จำเป็นต้องเอาเงิน
เป็นตัวนำ
ได้ก่อนแล้วเอาไปซื้อความสุขซึ่งแหละนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบมองฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
แต่นี้คือก็ทำธุรกิจนี้ให้มันเอาความต้องการความสุขที่เราอยากได้อะใส่เข้าไปนั้นเลยปะ
ใช่คือมันเขาเรียกว่าความสุขในขณะที่กำลังลงมือทำ
ฉันต้องการกินกล้วยแก
หิวข้าวแล้ว
อยู่นี้
หนูหิวจริงท้องหนูร้อง
ใช่
นู่นดูไปเดินไปกินกล้วยกัน กล้วยบานาน่าแลนด์
น กโดนไปแล้วประมาณหนึ่ง
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
เออ
แบ่งกันอ๋ออันนี้คือกล้วยอะไรคะพี่
เอามา กล้วยน้ำว้าไงธรรมชาติหักเลยก็ได้
อันนี้ปะ อันนี้ปะ
หักลงก็ได้
หักเลยเนาะเอ้ยได้อยู่
เออมาแบ่งกันกิน
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เอาไหม เอาคนละลูก
เราจะเข้าใจว่ากล้วยดินดีๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อันนี้อาจจะออกหวานหวานฝาดๆหน่อยเอาไป แล้วก็กินกับธรรมชาตินี่เลยค่ะ แบ่งนกกินบ้างแบ่งคนกินบ้าง
อืม อื
<laughs>
ม
ไม่มีอะไรเลย
เนื้อแน่นมากเลยอะ
อืม
<laughs>
รู้ไหม
อื้อหือ
รสชาติมันมีความฉ่ำกว่าปกติดินดีๆมันปลูกกล้วยแล้วมันฉ่ำอ่ะ
เสียงนกเหมือนกินกล้วยอยู่ป่า
มันอร่อยนะ มันจะฉ่ำกว่าปกติ
ทีนี้เราก็คือเหมือนเราต้องดูแลเขาอะเราจะไม่ปล่อยให้มันโทรมเพราะว่าถ้าเราตัดช้าแทนที่กิ่งอันนี้มันจะแตกมันก็จะรอให้อันข้างบนแห้งไปก่อนมันก็ยังเลี้ยงอันอื่นอยู่ก็คือต้องตัดเพราะช่วยกัน
อืม ธรรมชาติของต้นไม้เหมือนเราต้องคอยเล็มที่มันไม่โอเคออก
ใช่ช่วยเขาคือยิ่งตัดยิ่งแตก
อืม
เนาะแล้วก็ฝั่งเนี้ยเขาน่าจะตัดเกือบหมดแล้วแหละเพราะว่าเมื่อวานมาเดินรอบหนึ่งแล้ว
อืม
ตานี่ไม่ไปนิดนึง ไม่ต้องเบาไฟแต่คุณตาต้องแบบว่า ไม่ต้องให้สีเข้มขนาดนี้
ข้าวเช้าคนอีสานเขากินจังซี่ เขาเรียกอะไรนะจุ่ม จกจก จกลงไป แล้วก็ กินแบบ โอ้
อืม
นี่เออ อืม แบบ
อืม
มันรันกลิ่นมันรันจวนอ่ะอืม <laughs> อืมมันคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันคือเนี่ยค่ะเขาเอาเนื้อเอาปูอ่ะมาใส่ไข่แล้วก็
กลิ่นมันรันจวน
นึ่งมันก็จะคล้ายหมก
อืม
เฉยๆเนี่ย
ปูนา
กินของหมักบ้านเราอ่ะดีทุกที่ ไตปลานะพอได้เจอไตปลาใต้แท้อ่ะมันก็แบบ
อืม
สุดฟินแต่ก่อนอะคติกับไตปลารู้สึกเหม็น
อืม อืม
แต่ไตปลาเหม็นคือไตปลาที่ไม่ดี
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ
หรอคะเพราะคิดว่ามันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์
ไม่ใช่ไตปลาที่ดีต้องไม่เหม็นอย่างนั้น
อืม
อืม
มันคือเราแค่เจอของที่ไม่พรีเมียมพอเหมือนนิวกินเงี้ยอยู่ต้องมากินอีสานกลิ่นจะคนละแบบรสชาติจะคนละอย่างความสดชื่นคนละตัว
อืมอืมอืมทุกคนไม่กล้ากินปลาร้าเพราะว่าคิดว่าปลาร้าเหม็นปลาร้ามันมีหลายแบบเนาะเลเวลหลายเลเวลมาก
แล้วก็ดูแลดีๆมันไม่ควรไม่พึงประสงค์อ่ะก็คิดดูว่าคนกว่า20กว่าล้านคนกินทุกวันอ่ะ
อืม
คนภาคอีสานอ่ะ อืม
จับอย่าหนีบมือตัวเองนะ อันนี้คือที่หนีบงู แต่เราอะแดปมาเป็นที่หนีบปู
อ๋อ
แทนมือเรามือเราจะยาว
มันงูมอสระอูเหมือนกัน
ใช่ ไม่ได้มันหนาว
นั่นไง <laughs> สะกิดปูมากกว่าสะกิดปู
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้
เอ้ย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 
เอาเร็ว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 
มัน เออ
ถ่ายทันไหมเร็ววางเอ้ย
เออ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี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 ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว มองนี่
เออ
เห็นบ่
ใช่
อ้าวไปโลด
ไปตัวใหม่
เออ มันก่ายยากนะ
ใช่ตัวก็พยายามมือจะเจ็บด้วยค่อยๆ
เลยใหม่ ก่ายยาก เออใหม่ใหม่ก่ายยากเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวบักใหญ่
พยายาม นี่ตัวบักใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่มาก เอาเลยกะก่อนหนึ่งสอง
เอ้ยจังหวะมันได้เว้ย
เฮ้ย สุดยอดตัวบะเอฟเลย
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่อะไร
เยอะ ใหญ่มาก
โอ้โหพี่เอกได้ตัวใหญ่อ่ะ
อันนี้คือสถิติ จับได้เร็วมาก
หืมเพราะคนอื่นจะว่าวก่อนนะ
คือ ไม
จริง
วึดวึดวึด
่คือปกติคือ
เหรอ
คนอื่นจะเกรงแล้วคืออะไรที่แบบไม่เคยมีทักษะ
ค่ะ
อันนี้แบบว่าโอ้โหปรมาเซียนมากคือแค่เดินแค่ไม่ถึง3
อืม
ก้าวคือได้แล้วหนึ่งตัว
เอ้ย เอ้ย
อ้าวมีครูดีครูดีเออครูเขาเห็นทำให้ดูว่าสโตรกต้องเป็นยังไงเอ๊
เลิศมากเลิศมาก
เอ
ะ
ไปต่อค่ะไปต่อค่ะได้2 ตัวแล้วค่ะคืออย่างเงี้ยที่เนี่ยเราไม่ได้มองว่าการที่เอาต้นกล้วยลงน้ำอ่ะเป็นการทำลายระบบนิเวศเพราะเราเอาลงไว้ตรงเนี้ยเหมือนเราให้ปลาให้ปูให้หอยเกาะกินนะ
อ เอาต่อค่ะ อืม
อืม
คือ ถ้าเป็นที่อื่นก็คงโอ้น้ำไม่สะอาดอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็นไหมปลาปูกุ้งหอยก็จะแบบกิน
อืม
เฮ้ย
พวกเนี้ย
จริงกล้วยมันเป็นอาหารของสัตว์เหล่านี้
ย่อยๆใช่แต่
น้ำอาจจะสีคล้ำหน่อย
เนี่ยก็เห็นไหมมันก็ไม่ได้เสียอะไรเนี่ย
เออ
แต่มันก็ต้องให้เอาลงให้บ้างแต่มันอาจจะไม่สวยในมุมแบบท่องเที่ยวแบบถ้าเชิงแบบ
คือ
สะอาดมากๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือก็
เราก็ใส่สีฟอสเฟตไปเลย
เราจะไม่ใส่นี่ปูอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่
<laughs> เออ
อันนี้เห็นปลาช่อนปะสองเห็นไหม นี่คือปลาช่อนค่ะนี่คือระบบนิเวศที่แบบพอเรามีปลาเล็กปลาน้อยอ่ะปลาช่อนก็จะมาหากินปลาเล็กปลาน้อยสุดท้ายแต่ละปีที่เนี่ยก็จะได้ปลาในฤดูที่ดำนาคือปลาช่อนพวกนี้ก็จะโตละโล
โอ้
ใช่อย่างยายโยเนี่ยมาดำนาเสร็จปุ๊บแทนที่เราจะจ่ายค่าแรงไปคุณยายที่มาต้องจ่ายซื้อปลากับเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
แล้วปลาที่เหลือเราก็คือให้ฟรีคือเขาก็จ่ายแต่คือปลาช่อนในราคาแพงที่สุดละเราก็บอกแล้วแต่คุณยายจะให้กิโลละเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยก็คือให้เห็นว่า เฮ้ยใครเลี้ยงปลาช่อนได้จริงๆมันยากมากเลยแต่นี่พอเรามีระบบนิเวศ ปลาเลยมาเลย ปลาช่อนปลาดุกมีครบ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า freedom
นี่ค่ะ
อิสระเรื่องการอยู่การกินถ้าเราทำระบบนิเวศดีทุกอย่างคืนมาหมดเลยในหลวงแบบ
อยากกินปลาช่อนทอดปลาช่อนแป๊ะซะ ในกรุงเทพเท่าไหร่380นี่ฟรีนาเลี้ยงไห่
ใช่ก็คือระบบนิเวศยายๆเนี่ยต้องถามดูเลย แบบเวลาเข้ามาดำนานี่ไม่สนใจดำนาเลย <laughs> แจกงบบ้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
คือมันสุดจริงอ่ะ
เก่งเกินแล้วอยู่ในบ้าน
หัวหน้ายูแปลว่าเขาสามารถ ผ่าน commission complete
เต็มเลยหูย
หาย
สดสดทั้งนั้น
นี่คือหาอยู่หากินได้แล้วนะคะ
แล้วสังเกตนะแต่ละตัวนี่คือแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คุณ แล้วอันนี้เราก็จะไปแช่น้ำไว้เพื่อให้แบบว่าไอ้คราบดำๆเนี่ยมันออกก่อนถึงจะเก็บได้ อันนี้ก็คือกินตอนเช้าได้อะไรเงี้ย
อืมแต่ภูพวกนี้นี่คือสุดจะคลีเลยเนาะอยู่กับธรรมชาติเนาะ
ที่สุด ใช่ค่ะ อันนี้ขัน
ขันเล็กขันใหญ่
ไม่ได้ค่ะเล็กค่ะ
โอ้โห
ขันเล็กเนาะ
ต้องขันเล็ก
คันใหญ่ไม่ไหวนะ นี่ อุ้ยทำไมไม่พี่ผ่าเลย
เออว่ะไหวปะ
อ่ะลองดู
อันนี้เอาไว้ให้พวกหนูก็ได้
อ่ะ ไม่คือเวลาลงก็คือเอามือจับไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะไม่เพลออก
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือค่อยๆโอเคเอาใหม่ เอาผ่าอ้อยก่อน ผ่าตรงกลางนะจ๊ะ
มันคืออ้อยใช่ไหมคะทำไมถึงต้อง
นี่เนาะ
yes
เป็นอ้อยคะพี่บัม
แก้ไขปัญหาลดการเผาอ้อย <laughs> ทุกอย่างที่เกิดจากการแก้ไขปัญหาล้วนๆ
อ๋อ ระวังนะ ผสมกับมะนาวกับเกลือเลยอ่ะ
ว่างแล้วก็เอาเกลือไปช่อนแตะบนมะนาว
ช้อน
เคาะ
เหมือนปังต้อนี่
ได้ไหม
ได้
โอเค
น้ำแข็งหนึ่งขันมะนาวหนึ่งเปียงหนึ่งเปียงหมายความว่าครึ่งซีก
อืม อุ๊ยดีอ่ะ
ก็คือ ประมาณนี้แต่ด้วยอันนี้คือเปรี้ยวมากเลยนะเพราะ
อุ๊ยดีจังไม่เคยกินเลยค่ะ
อืม
อันนี้มะนาวลูกใหญ่ไป ครึ่งซีกก็คือปกติโอเค
คือมันเป็นน้ำอ้อยที่ใส่มะนาวอ่ะแล้วมันอร่อย
อืมมา
ตรงแกนกลางแกนกลางเนี้ยคือห้ามผ่าตรงนี้เพราะผ่าตรงนี้ปุ๊บมันจะโดนแกนกลางเนี่ย
ลองวาง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องด้านข้าง
ที่เหลือสองคนคะ
แกนกลางนิดหน่อย เนี่ย
เปิดตรงนี้กัน
อันนี้เปียงก็คือซีกเดียวนะทุกคนทำเองนะคะ
อืม
โอเคอ่ะ น้ำแข็งหนึ่งขันตามสูตรนะคะมะนาวหนึ่งเปียงก็คือบีบไปหนึ่งซีกบีบให้ขึ้นเงาที่เปลือก
แล้วไฟฉายเป็นยังไง
น้ำแข็งหนึ่งขันไปแล้วมะนาวหนึ่งเปียงใส่ลงไปเลย
อย่างนี้เนาะ
บีบแรงๆแรงๆเห็นไหมให้มันขึ้นเงาที่เปลือก เห็นไหม
อ่า
ขึ้นเงาที่เปลือกเพราะได้ต้องการกลิ่นอโรมาจากเปลือกมะนาว
อ๋อ
คว่ำเปลือกมะนาวลงเลย
อืมแล้วเนี่ย
วางลง
เออ
เกลือไปเชาะไป เอาออกอีกเอาออกอีกเอาออกอีก
<laughs>
เกะกะ
ไปตรงเปลือก ตรงเปลือกมะนาว
เอ้า
ใส่ตรงเปลือกเพราะว่า
โถ
เค็มแล้วพี่
ถ้าเกลือลงน้ำแข็งเกลือจะไม่ละลาย
เค็ม
เกลือมันจะ
ไม่ทันละ
<laughs>
ลงมาละ
ไม่ละลาย
เป็นก้อนเลยนะ
นี่ไหมน้ำแข็งไปช้อนจะต้องลงเปลือกมะนาวโอเคเสร็จแล้วเอามาต้มเอามาต้ม
อ๋อ โต้งคือ
เอามารอง
รอ
อ๋อมองนี่
โอเค
เหมือนอ้อยเนาะ
อ่ะเสร็จแล้วเอาอ้อยใส่เครื่องตรงนี้
ซึ่งมันเปิดอยู่ป่ะ
บ่ ความอย่างนี้นะใส่แล้วก็ ใจเย็นๆเดี๋ยวจะเปิดเครื่องแล้วนะพร้อมนะ
อืม
เปิดเครื่องแล้วนะได้ คนลงปล่อยปล่อยเอาใหม่ ไปเรื่อยๆปล่อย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 
โอ้
โอเค
โอ
นี่คือสวงวะกินก่อนจะ
้ สวงวะ
ขอโชว์กล้องหน่อยครับโอ้
สวงวะ
น้ำอ้อยน่าจะหวานฉ่ำ
นี่สวงวะ
พี่เอก
แล้วกินตอนค่ำ ปกติต้องกินแบบร้อนๆ
มันต้องผสมรีเจนซี่
เฮ้ยก่อนสิ
หรือว่ากินไปเลย
หูบค่ะ
หูบค่ะพี่เอก
หูก็ยัง
สดนี่นะยกสดนะ
โอ้ โอ้ยชื่นใจ
อุ้ย
อยากกินต้อง
เฮ้ย
เป๊ะ แต่ welcome drink ตอนกลางคืนอยู่นะ
ขนาดตอนกลางคืนยังฟินขนาดนี้
ไม่เป็นไร welcome ตอนกลางคืน
คือจริงๆมันต้องกินแบบก็พอมา welcome เวลานี้มั้งเพราะเมื่อคืนนี้ก็มาเวลานี้หรือเปล่า
ใช
คือจริ่งๆต้องกินกลางวันแล้วมันจะแบบเลิศมาก
แล้วรสชาติมันไล่เฉดด้วยตอนแรกมันจะเค็มหน่อยสักพักมันจะหวานขึ้น รสชาติมันเพราะเราไม่ได้ให้มันคนนี่ใช่
มันต้องพอดี